อ๋อใช่แต่แฟนมันมันต้องพูดเออเออเออ แต่กูแบบ แต่ว่าถ้ามึงไปที่แบบคนเยอะๆมึงก็คงโดนประชาทัณฑ์ใช่ไหม มันก็ลุมฆ่ามึงได้ใช่ไหม
ฆ่ามันลุมฆ่า
อ๋อ
เฮียเฮียด้วยเราแทงคนอื่นเอาไปแก๊งอื่นเอาไปปล้นดูดิ
เฮีย
หิวไปแล้วมันหิวไปแล้วนะ
โคตรเฮียไอสัตว์ อ๋อมันจกได้ทุกศพที่ว่าที่มันตายอ่ะ
ใช่
เพราะแฟนมันเคยแบบปล้นไม่ต้องพูดไงแล้วที่มันโดนกระปาเถื่อนจัดไงเขาเลยตั้งกฎให้พูดอ่ะ
ข้างหลังก็พูดที่เนี่ยปะแล้วอยู่ดีก็มีกฎไม่พูด
ไม่ตอนแรกที่แฟนมันโดนปล้นกันชิบหายเลยแล้วหลังๆเขาให้พูดไง
หายเลยวะอะไรวะน่ะ
แลมโบพี่ แลมโบกินี่อ่ะแลมโบกินี่อ่ะเจอ
แล้วก่อนเนี่ยยันประชาชนมาร้องอ่ะว่าแบบทำงานไม่ได้เลยอ่ะผมจำได้มั้งช่วงหนึ่งปะ ช่วงไหนสักช่วงนี้แหละผมจำไม่ได้อะ มันมีช่วงหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ว่าช่วงไหนนี่แหละงัดรถที่อะไรไม่รู้แม่งเอาทุกอย่างอ่ะเอาจนร้องอ่ะเหล็กเป็นหมื่นอ่ะ เอาจนประชาชนแบบไม่ไม่อยากเล่นอ่ะ อ๋อวัดก็ร้องใช่ไหมแต่ต้องอยู่ให้ได้อ๋อ เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ เออเออ ก็ถึงว่ามันเป็นเมืองคัดคนอ่ะคัดคน ไอ้ที่แฟนมันเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมจำไม่ได้ตอนไหนนี่แหละ โดนแบบโดนจนแบบโดนแบบโดนเลยอ่ะ ก็ของเยอะไหมแวน
อะไรปะเขาแจกของตามไอ้นี่เลย
ไอ้กระผมไปขนาดนั้น
เฮ้ยลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุง
เออกูทำงานโคตรเหนื่อยเลย
เมื่อกี้กูเอ้ยเมื่อกี้กูไปบาคาร่ามากูบวกหกแสนอ่ะ
โอ้กูไปทำงานมาเหนื่อย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
มึงมึง
ไม่แล้วก็เสียคืนไปหมดละ
มึงดีแต่กูทำงานโคตรเหนื่อยตกปลามาเยอะ
สามสาม
ลุงสวัสดีครับ
โคตรเหนื่อยเลยตกปลาสวัสดีครับ
เฮ้ยสุดดำไอ้เหี้ย
เฟี้ยวปะเฟี้ยวปะ
เฮ้ยเฟี้ยวอันนี้อันนี้เฟี้ยวจริง
ใส่สีดำมาห้าหมื่นนะผมบอกก่อน
เฮ้ยสีสีสีดำเฟี้ยวจริงมันมันมีลายแบบตะไคร่อะมันมีลายหมากรุกอยู่
จ่ายได้
ไอ้แบนมึงได้บอกพ่อมึงเหรอ
ไอ้แวนมึงจ่ายให้กูหน่อยแล้วกัน ไอ้มึงเก็บไก่แวนนะ
เรียบร้อยพันหนึ่ง
เก็บกับลุงอ่ะ
เก็บไก่แวนดิไอ้แวนมันเป็นคนบอกกูอ่ะกูถามมาแล้วว่าใส่ได้หรือเปล่า
ไม่เอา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 เก็บกับลุงคน
ใช่เดี๋ยวรอก่อนรอ รอสล็อตชั่วคราวไอ้ตีเดี๋ยวเข้ามาตีปืน
เฮ้ยพี่แก๊งเรามีแค่นี้หรอ
แค่นี้ปะ
ยี่สิบกว่าบอกมีแค่นี้
โอ้ไม่เล่นนี่โอ้ย
แต่กูว่าภูมิใจนะ
ไม่เห็น NTR เนี่ย
คน on ตลอดเลยกูชอบอ่ะ
พี่พี่พูดเหมือนไม่เห็นอยู่นะ
อยากแก๊งละนะ
ไม่เห็น NTR แล้วน่ะ
นี่อะไรพี่คุณ
ย้ายแก๊งนี่ย้ายเมืองเลยนะไอ้เหี้ย
ค่าตัวไอ้เบิร์ดกูตั้งไว้ค่าตัวไอ้เบิร์ดกูตั้งไว้สองล้าน
ยี่สิบ
สองล้านดึงไปเลย
สองล้านเอาเลยมีเงินจ่ายตอนนี้
ไม่ โอ ซี นะ
โอซีดิ
โอ้
อ๋อ
บอยเพื่อนรักไม่ได้กับอ้วนดีกว่าบอยเพื่อนรักบอยเพื่อนรักไม่เล่นกับอ้วนดีกว่า
มันจะกระซิบจำเหี้ยทำกลัวลุงด่าหรือไง
ใครเซิร์กเหรอ
เออไอเซิร์ฟ
เอ้ยเปียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอเซิร์ฟไปเล่น airdrop ประชาชนของกูจากกัน
เออนี่ไงไปได้มา airdrop ประชาชนนะ
ไอ้เหรอเราเราทำได้เหรอ
ใช่เราเราพวกเดียวกันได้มันจะมีพวกที่แบบอยู่กันสิบคนนะไอเซิร์ฟ
อะไรของยัง
จังเลย
เดี๋ยว
ไว้ได้ปะ
เที่ยงคืนเอ้ยตี
เปยังไม่ได้ของเลย
ไอ้ดูไว้ได้ปะ
ไม่ได้ดูไว้มันเป็นแก๊ง
ไม่ของ
ไปได้แต่ว่าเล่นไม่ได้
ใช่เราเราได้ไปแต่ดูอะ
เข็มเข็มอยู่นี่ลงเข็มอยู่นี่ไอ้เข็มใส่ผ้าพวกไอ้ไหมพรมเนี่ย
เล่นครับเล่น
เราถ้าเราไปเล่น
หนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปด
ไปอะดิ
เออดิ
เด็กมันจะร้องกันละงมหมดอะดิ
ลุงสวัสดีครับ
เฮ้ยลุงลุงลุงขอเบอร์ในนี้เลยลุง
เก้าหกเก้าหกเก้าหนึ่งหนึ่งไม่ใช่
ลุงมีมีตำรวจคนนึงเขาบอกว่าเขาอยากเจอลุงมากๆเลย
เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดไอซากิหรือเปล่า
เก้าเจ็ดสองเจ็ดเหรอ
เขาชื่อนายอินอ่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดเหรอ
ใช่เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด
มาลงเบอร์เลขดีครับ
เอ่อหนึ่งสองแปดครับ
เซิร์ฟเบอร์อะไรเซิร์ฟ
อันนึงนะดูอ่ะ
ขอบคุณครับ
เขาชื่อนายอินเขาบอกเขาอยากเจอลุงมากๆเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
เขาเป็นตำรวจอ่ะ
สี่ศูนย์เก้าห้าแปดใช่ไหม
สี่ศูนย์เก้าห้าแปดพี่เบม
โอเคโอเค
สี่ศูนย์เก้าห้าแปด
ต้องดูก่อนใครวะจำไม่ได้
เฮ้ยไอคุณพากูไปเบิกรถหน่อยดิเดี๋ยวกูต้องไป airdrop น้อง
สวัสดีครับผมเป็น เอฟ ซี นะครับ
เฮ้ยลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็น เอฟ ซี นะครับ
ลุงมีเบอร์คนในแก๊งยังอ่ะ
ผมผมเป็น เอฟ ซี เหมือนกันครับ
ลุงสวัสดีครับ
ขอลายเซ็นได้ไหมครับ
ผมบอกให้พี่เปรมดอกเนี้ยถ้ามีแค่เนี้ยครึ่งล้าน
ลกลักเลยลกลักเลย
คืออะไรวะ
เราก็ขอลายเซ็นด้วยนะครับ
ได้ครับลุงตบ
เดี๋ยวผมขอแล้วเดี๋ยวผมไปเจอ airdrop เลยนะพี่
ตอนสี่ทุ่มอ่ะผมเข้าไม่ได้
ใช่พี่เข้าไม่ได้
ลุงสอนผมขับรถได้ไหมล่ะ
สี่ทุ่มมันเข้าไม่ได้
ได้เฮ้ยผมยังขับไม่เป็นเลย
โอ้โห
ขับไม่เก่งนู่นน่ะไอหลงนู่น
ใช่ใช่
ไอหลงขั้นเทพ
เกมมั้งที่
ผมสายถนนนะดิ
ตามทางค่ายแดงอยู่นะครับ
ขอบคุณครับผมเป็นสายถนนน่ะผมไม่ได้สายสายเหินผมสายแข่ง
อ๋อ
สี่สี่พี่เยอะพี่เหลือเยอะปะ
เริ่มเลย
นี่ไปไหนดีมั้ย
ลุงลุงเตรียมวุฒิติดยังครับลุง
ติดแล้วครับนี่ไง
ตีเชตีกี่ทีครับลุง
สี่ร้อยที
หนึ่งสอง
ไม่บูปินอะบูปินกี่ที
บูปินทีเดียว
เวอร์
จริงวันนี้ผมไม่ได้ค่อยอยากขิงนะผมแบบผมก็เซ็งอะที่มันง่ายเกินไป
ไอ้สาธุมันมันตีมืออะไรอ่ะ
กี่ที
สาธุบอกดิ
สิบทีครับ
โอ้โห
แต่ว่าเบียร์ละสองแสนนะลุง
ผมก็ไม่อยากขิงอะแต่ผมแบบ ไม่รู้ว่าผมอยากให้มันยากกว่านี้ผมอยากโดนสักแบบยี่สิบทีสามสิบทีอะไรประมาณนี้ให้ลำบากไอ้เฉินแต่ว่ามันทีเดียวเดี๋ยวผมก็เซ็งอะ
เชี่ยทีเดียวจริงเหรอ
ลุงตีบูปินดูตี
ไม่แต่ถ้าผมผมก็อยากตีแบบว่าสิบทีให้ลำบากไอ้เฉินไงแล้วไอ้เฉินลำบากไหมตอนตีสิบทีอะนี่ไงนี่ไง
โคตรสวยอ่ะ
โคตรเท่เลยลุง
สวยเวอร์
อยากจะตีให้ลำบากไอ้เฉินเหมือนกัน
ยี่เข็มเดียไอ้สัตว์ยี่เข็มเดียไอ้สองรู้เลย
เข้าอ่ะ
กูพูดก่อนเพราะพี่เป็นด่าไงกูเลยพูดต้องชิงพูดก่อนไงให้พี่เป็นด่า
สิบทีสิบล้านเลยใช่ไหม
ลุงไม่น่าตีอันเนี้ยลุงบอกบอกให้ลุงเลือกผิดฝั่ง
กูบอกแล้วกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
ลุงเลือกผิดฝั่งแล้วผม
ตลอดอะพี่เปรมอะ
ผิดหวังผิดหวังผิดหวังมึงมึงก็มีบูปินไอ้สัตว์กูจำได้อยู่
แค่นั้น
แกยังเจ็บอ่ะยังเจ็บ
ทีเดียวเลยเหรอลุง
ทีเดียวผมผมก็ไม่ได้ทำให้เสียเงินแก๊งสิบล้านไง
สาธุกี่ทีสาธุกี่ที
ทีเดียวทีเดียว
สิบทีครับ
สิบที
สิบทีก็สิบล้านว่านี้อันนี้อันนี้สิบล้าน
วะ
เงินแก๊งว่าเงินแก๊งว่าโอ้โห
เงินตัวเองเลยครับ
โอ้โหเงินตัวเองด้วยเนี่ยโอ้โหเยอะจังอ่ะแต่ต้องคือเงินเก้าล้านนี่ไปทำอย่างอื่นได้เยอะเลยนะ
เหรอ
จริง
ลุงมีแบบอะไรแบบปลอบขวัญผมไหมครับ
ถึงปะ
ไม่มีนะครับ แต่ว่าผมทีเดียวไง
ลุงบอกว่าให้ฆ่าคนเยอะๆเมื่อวานผมจำได้จะเป็นคนดีใช่ไหมลุง
ใช่เราอยากเป็นคนดีครับ
ก็สิบล้านอ่ะ
สาธุฟังไว้นะบูปินสาธุอ่ะบูปินมุมผมแดงแค่นั้นแหละ
ผมแดงจัด
บู
เชี่ยถ้าเกิดวันหนึ่งมันหายขึ้นมา
แดงเลยแหละ
ไม่คือฟังนะถ้าอยากให้คุ้มอ่ะก็เอาอาวุธ
จริง
อยากรู้ว่าตรงกันหรือเปล่าไง
อยากรู้ว่าตรงกันหรือเปล่าไง
อันนี้ เอ็น ที อาร์ เหรอ
ที่หนึ่งไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับลุง
อยากโดนผมอยากโดนสติงเข้าที่หน้าจังๆอ่ะ
ปิ้นใหม่แล้วไง
ลุงใจเย็นลุงลุงโดนห้าหมื่นก่อนเลยนะนี่
จ่ายแล้ว
นุ้งนิง
มาก็หมดสองล้านเหมือนกันนะต่อยจอนทีอ่ะ
โอ้ยแต่สองล้านสมัยนั้นกับสองล้านสมัยนี้มันต่างกัน
อ๋อเมื่อก่อนมันหายากใช่ไหมครับ
ใช่
จะคิดคิดอะไร
แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยง่ายนะ
คิดอะไรมากรอบละล้านห้า
แบ็คแบ็คกิติเหรอแบ็คกิติก็ดาราไงดาราไงผมผมผมเป็นดาราผมเป็นแบบผมอยากเจอดาราผมไม่เคยเจอดาดาราตัวเป็นๆเลย
ว่าทำมาตลอด
นี่โคตรหล่ออ่ะไอ้เหี้ยโคตรหล่ออ่ะหล่อเกินอ่ะ
แต่ผมโชคดีด้วยพี่ที่รอบ
ไม่คนนี้ผมเป็น เอฟ ซี นานแล้วเนี่ยหล่อจัดไอ้ห่า
ผมโชคดีด้วยอันนั้น
พวกยาปั๊มอ่ะ
ต้องไปโรงพยาบาลอ่ะต้องไปซื้อกับหมออ่ะให้พี่เบิร์ดพาไปซื้อดิพี่เบิร์ดน่าจะมีปะ
อันนี้อันนี้ผมขอถาม
พี่เบิร์ดเขาไม่มีแก๊งเหมือนกัน
ครับ
เธอมีตู้ยัง
ชีวิตดาราเนี่ยมีคนมาจีบเยอะไหมผมผมอยากรู้อ่ะ
พี่เบิร์ดอยู่
ไม่มี
เอาดีๆเอาดี
ใช่
ตู้เนี้ยตู้เก็บของอะนะ
ๆไม่กล้ามาจีบใช่ไหมแบบมันหล่อเกินไปอะไรประมาณนี้ปะ
มัน ไม่แต่แบบผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครส่วนมากมันจะเป็นแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่มันรู้จักกันหมดไงครับลุงถ้าเกิดในวงการ
เซิร์ฟอยู่ไหนอ่ะ
มันก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละ
เฮ้ยอย่างนี้สาวก็ละลายหมดเลยเดเวลาเจอคุณอะ
อะไรนะ
สาวก็กรี๊ดเลยปะกรี๊ดเลยปะไม่อย่างนี้อย่างนี้ใช้ชีวิตลำบากไหมครับเวลาไปเดินห้างอะไรแบบนี้เอาขอต้องถามตรงๆนะฮะ คือเราคือการเป็นดารามันต้องเปิดเผยตัวใช่ไหมแต่แล้วเราไปเดินห้างเงี้ยคนแบบขอถ่ายลงถ่ายรูปเยอะไหม
ก็ก็มีบ้างครับแต่ว่าผมชิลไงผมไม่ได้แบบผมไม่ค่อยแต่งตัวอะไรเงี้ยเวลาไปเดินอะไรเงี้ยผมก็แบบขาสั้นรองเท้าแตะอะไรเงี้ยถ้าเกิด
ไม่แต่ว่าคนก็ต้องถ่ายรูปเยอะป่ะอันนี้เขาไม่ได้ดูการแต่งตัวหมายถึงเขาดูแบบว่าเอ้ยพี่พี่แบงค์อะไรประมาณเนี้ย
ใกล้ ก็ก็มีบ้างครับ
อ๋อ
แบบ
มันบอกน้ำหนักมึงหนักเกิน
ขอบ้างอะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้วกูจะเอาของให้มันได้
อย่างนี้ถ้าคนอยากเป็นแบบยุคใหม่อยากเป็นดารานี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
สวัสดีครับใครวะเนี่ย
เอ่อ ทำอย่างอื่นดีกว่าครับเชื่อผม
กูก็อยากรู้จักไงมึงทักกู
เอางี้เลยคุยกันตรงๆนะลุง
ครับ
ผมว่าลุงอะรายได้เยอะกว่าผมต่อเดือนอีก
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เออ
เอา พูดดีกว่าเรื่องรายได้
มึงเอามึงเอาไอ้นี่ไปก่อนมึงเอานี่ไปก่อน
ตรงๆเลย
ผมผมได้น้อยผมได้แบบ หมื่นบาท
อืม
อันนี้ไม่รู้จากไหนวะเนี่ย
ผมก็บอกแล้วผมติดตามอยู่ครับรีเบิร์ทีวีอ่ะ
เมื่อติดตามแต่คนไม่ไม่ไม่รู้เปล่าเรื่องรายได้อ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าแบบ
อ๋อเดาเดาเดา
มันก็พอประมาณได้
อ๋อเดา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 
ขนาดแบบผมคนดูแบบสองสามคนอะไรเงี้ยได้เดือนแล้วแบบพันหน่อยๆอะไรเงี้ย
เฮ้ยบ้า
บอกไปแล้วให้มันไปแล้ว
แต่ผมไม่ค่อยค่อยได้ stream อะไร
stream ช่องไหนครับ Twitch ปะ
Twitch ครับ
เฮ้ยต้อง Twitch ต้อง Twitch อยู่แล้วต้อง Twitch อยู่แล้ว
ก็ตีได้พี่แล้วก็ไปกดกันตรงเนี้ยตรงนี้
Twitch โนหนึ่ง
หลังเขาอ่ะ
กรีดมาเป็นสีม่วงแน่นอน
ตอนนี้อ่ะนะ
ใช่แป๊บเดียวเอง
หมายถึงว่า
ช่องชื่อช่องอะไรอ่ะ
เลือดหรือเยี่ยวครับ
ชื่อช่องชื่อช่องอะไรชื่อช่องอะไร
เออ search search มาหาพี่ก่อน
อะไรนะครับ
ชื่อช่องอะไรครับสะกดได้เดี๋ยวเผื่อคนไปดูไงเผื่อคนไปดูไงครับ
พี่ไปกดตังค์มาฮะ
มามาทางนี้มาทางนี้มา
เจ้าครับ
ไอซีโร่ซีโร่ช่วยจำหน่อย
ชื่อช่องอะไรนะฮะ
แบงค์ทิติเจ้าครับ
เออซีโร่ของให้หน่อย
แบงค์ ที่สะกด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 
B A N K T H I T I J A O
โอเคครับโปรโมทช่องแรกกับลายเซ็นนะครับ
ได้ครับ
ได้ได้ครับขอบคุณครับ
เอาของเขาลุง
เนี่ย ฮะ บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยเมียผมน่าจะเป็น เอฟ ซี แน่นอนเลยผมขอลายเซ็นไม่ให้เมียผมเมียผมชอบ เมียผม เอฟ ซี ครับเมียผม เอฟ ซี ผมคุยกับเมียอยู่เมียผมเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี พี่แบงค์เนี่ย นั่นแหละใครที่อยากเริ่มต้น stream นะครับ แนะนำง่ายๆมา Twitch ผมว่าเป็นอะไรที่ที่ เสียงอะไรวะ เฮ้ยไอ้ที่บ้านกูไฟไหม้เหรอ แถวหมู่บ้านไฟไหม้เหรอแป๊บนึง อ๋อไอ้เหี้ย airdrop ไอ้สัตว์
แบบโทรอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปไปคันไหนว่างอ่ะ
ไอ้โชว์
คันไหนว่างบ้างอ่ะ นี่เอา
มากับผมก็ได้ครับลุง
ได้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 
ลุงขับเลยปะ
ขับเลยขับเลยขับเลย
ไปไปห้องน้ำ
ครับผมขอกอรอบด้วยนะมันใกล้กันเหรอ
เฮียรถโคตรเท่ มันเหมือนเหมือนที่เรามีเลยเนี่ย เหมือนที่เราเลยเนาะเหมือนกันเหมือนกันแต่งแต่งแบบพี่พี่ตูนแต่งเลย ขอ NTR ได้ไปอ่ะ พี่แบงค์เขา stream อยู่ปะวะ พี่คนตะกี้นะ ที่เขาบอกว่าไอเนี้ยอะไรนะ ชื่อช่องอะไรนะเขา stream อยู่เหรอ อ๋อไม่ได้ stream ไม่ได้ stream เขาบอกว่าแนะนำว่าอย่าเป็นเลยครับดารา <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่าอย่าเป็นเลยครับดารา เอาน้องๆหนูฟังกันไว้นะพี่ๆรุ่นใหญ่เขามาบอกแล้ว อย่าเป็นเลยนะครับ ดารา อ่าดีครับ
ไอ้โชว์ทำแบบ
แม่ผมเรียกว่าพี่หมดแล้วครับ ถ้าเราไม่อยากแก่เราก็ต้องเรียกเขาว่าพี่เว้ย น่าจะรุ่นเดียวผมแหละ เขาอายุเท่าไหร่ยี่สิบห้ารุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกันยี่สิบห้า ก็แรกๆไงเราก็ต้องเรียกว่าพี่ หลังๆ ถ้าเราสนิทกันเราก็จะไม่เรียกพี่แล้วครับ ขอบคุณครับ
พอได้เจมอยู่ไหน
ไอ้มิดไอ้แวนไอ้บอลลอนอยู่ไหนวะ
ไม่ได้ของเลยมัน
เขาจอดเขาจอดตรงกล่องเลยวะ
ไอ้บอลลอนไอ้แวน
ไปไป
อยู่นี่ไอ้มิด
ลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาบอกให้เดี๋ยวเขาบอกให้
ที่เรืออยู่ไหนวะ
เหี้ย
ไม่ครับพี่
พี่เป้เหรอ
ไอ้ชาลี
ใครใครเรียกกูว่า
ไม่พอผมยืนยืน
อยู่ไหนวะกลุ่มเราอยู่ไหนวะ
ขาวอ่ะไอ้แวนกลุ่มเราไปไหนหมดวะ
เออไอวิทย์ไปไหนเอา
ไอ้นกเลี้ยงอ่ะนกเลี้ยง
ไปไหนมา
นกเลี้ยงไม่อยู่
เหลือใครไอ้หล่อไอ้หล่อไม่อยู่
เซร่าไปไหนวะกลุ่มพยัคฆ์ขาวเราหาย
อะไรนะ ไม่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 มาที่
ดูมันจอดรถดิ
มึงดูไว้น้อง เจ เค ไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวบอกให้
อิจฉาเปล่าอิจฉาเปล่าน้อง
แซมหรือพรอ่ะ
แซมแซม
บอกมันดิเฮียเก็บเลย
ใช่ อิจฉาไอ้เหี้ยกระตือรือร้นหน่อยมีไฟหน่อยน้อง
เก็บเลยมัน
วินน้องมึงมึงมึงถ้ามึงจอดขนาดนั้นมึงมึงไม่เก็บเลยวะไอ้เหี้ย
ขาดพรนะ
มึงจอดขนาดนั้นมึงไม่เก็บอ่ะ
เยอะพี่บ่าว
มันมีมันมีที่อื่นครับ
ผมให้ชุด
จอดแล้วมึงเข้าไปยืนตรงนั้นก็ได้บอกมัน
มึงมึงจอดตรงไหนก็ได้แล้วมึงค่อยไปยิงตรงนั้นน่ะ
อาติไปไหนวะอาติมาแล้วด้วย
มันบอกว่า position นั้นดีสุดพี่ว่าไง
เอ้ยตีอ่ะ
ลุงแล้วตีไปไหนลุง
บอกมันดี
ไม่รู้อ่ะ
ให้จอดรถใกล้กล่องอ่ะ
เออมันอยู่นี่แน่
ใกล้กล่อง
จีบสาวอยู่เปล่ามันมันบอกว่ามันจะหาเมียสองคนน่ะ
เขาจีบสาวได้ด้วยเหรอ
ได้มันบอกมันฝันมันอยากมีเมียสองคนตอนนี้มันกำลังไป
ไอ้นอนนอนนอนขอเพลงหน่อยดิเพื่อน
ไม่ให้จอด
สักอย่าง
ใกล้ airdrop ไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาวางสายหนีผมด้วย
ไม่เอาครับจอดรถแก้ดอก
น่ะจอดล้อมอ่ะได้เหรอวะ
สิบขวดพออยู่
ไปไป
จะเล่นก็เล่น
ยืนตรงนั้นมึงก็ไปยืนแค่นั้นเองไปจอดที่อื่น
ตีตีแม่งเดี๋ยวก็ล่วงพวกเนี้ยเอาเลย
เอาละก่อนนี่อาติมาแล้วเนี่ย
อาติมีเอดีไหมเนี่ย
ผมพร้อมแล้ว
เอดีไหม
โอ้ยเหี้ย
พี่ตีขับรถ
กว่าจะถึง กว่าจะถึงแม่
กว่าจะถึง
มีเอดีไหมเนี่ยเนี่ยเอา
เลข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 
นี่นี่เอาที่เข็มนี่ไงด้านหลัง
เลขเลขสี่สี่สามสี่สี่สาม
แต่มึงไม่มามึงโดนปรับสองล้านนะไอ้ตี
ชุบทุกคนสี่สี่สาม
อติเหมือนเมื่อวานเลยโฉบ
แล้วก่อนนี่คืออะไรอ่ะ
ก็ใส่ไหมไง
อ๋อกันตายใช่ปะ
เออก็เหมือนแบบกัน damage เพิ่มได้อีกไง
โอเค
อันนี้ใครวะเนี่ย
เออมันชื่อนรสิงห์ครับลุง
พี่ละกี่คนวะ
ไม่ผมไม่ได้ยินครับลุง
เราเกือบยี่
อ๋ออันนี้ไม่ได้เข้าแก๊งเหรอ
ปืนอะไรปืนน้อยเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าครับ
เออเล่นปืนกันหน่อยดิใครมีปืนอ่ะเล่นหน่อย
ปืนปืนไม้แรก
ใช่เล่นให้ก็ได้
คนที่คนที่มีคนที่ไม่มีไม้เล่นปืนดิที่มีปืนอ่ะ
ใครมีไม้เล่นไม้เลยใครใครมีไม้เล่นไม้เลย
ไอ้วิ่งไปวะนะ
ชิวไอชิวไอชิวทุกคน
ไม้หน่อย
สับให้กัน
ดูไว้โซไม่เซอร์
ไปไปไป
โซไม่เซอร์
ใครวิ่งไปขวา
เออเฮียไม่มีแรงกันเลยพวกมึงอ่ะ
สู้ครับสู้ลุง
แข่งมาครับเพิ่งแข่งมาครับเหนื่อยครับลุง
ซ้ายหนึ่งเขาซ้ายหนึ่งเขา
เฮ้ยลุงใส่ชุดสีดำด้วยดูดีๆนะเว้ย
เออไม่โดนกูหรอกไม่โดนกูหรอก
ล้มสอง
มิดเราก่อนมิดมิดมิดลึกจัด
เยอะล้มเยอะ
เอาแล้วต้องเข้าอ่ะ
มึงเกินมาเด้มึงเกินขึ้นไปเด้เกินแบบไม่กลัวเข้าใจปะ
ชนไปเลย
เอาเลยไปมึงเลยขึ้นไปขึ้นเนินไป
อย่าแยกกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
ตัวหลุดมาตัวนึง
เอาดิเอาดิ
เอาตัวหลุดก่อนลุง
ตรงหน้าหลังครับผม
ปาดไป สวย
เอาเพื่อนมาชุบหน่อยเอาเพื่อนชุบหน่อย
ลุงวิ่งมา
สาธุเวลาชุบเรียกเพื่อนสาธุ
ปล่อยเลยลุงไปเลยผมช่วยเองลุงได้เลย
ไม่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 เดี๋ยวชุบแล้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 วไปเล่นเลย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 
กี้ไม่ดูเลยโดนอะไรตายเนี่ย
ไม่ต้องยิงก็ได้ไม่ต้องยิงก็ได้มันไม่มีใครเนี่ย
อันเดิมครับพี่
ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลยมาแล้วคนนึงมาแล้วคนนึง
แล้วหมดแล้วเอ้ยเหลือคนเดียว
เหลือคนนึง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 
อันนี้กูอันนี้กูอันนี้กู
เหลือช่วยอุ้มหน่อย
ไม่ไม่ไม่ได้มันเลย
ไป
วางไว้เนี่ยแหละวางไว้วางไว้เนี่ยแหละหมอก็มา
เรียกอะไรเนาะ
หมอหมอครับหมอปิ้งครับ
ไอ้บิลลี่ไม่มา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 
ไม่เลยสัตว์
พี่เข็มพี่เข็มอยู่ไหนพี่เข็มคือ
นี่มึงรู้ว่าพวกกูจะมาเลยพวกมึงเลยล้มรอวะโตโตรู้กันน้องถูกปะล่ะไอ้เหี้ยรู้กันหมดเรื่องพวกเนี้ยอย่าดีกว่าน้อง
ดูบุหรี่ดิดูบุหรี่ดิบิลลี่ดูบุหรี่ดิดูบุหรี่ดิดูบุหรี่ดิเดี๋ยวยืนกลางวงดูบุหรี่ดิ
อ๋อได้ครับมีมีบุหรี่ปะมีบุหรี่ปะ
ไม่มีกูเก็บหมดแล้วกูไม่ได้ดูดแล้ว
อ้าวรู้ว่าลุงว่าลุงซื้อมาแปดสิบตัวไม่ใช่เหรอ
กูดูดหมดแล้วไงเมื่อวานอะ
กินไม่ได้เอา
มันไม่มีท่าสูบบุหรี่เลยลุงมันต้องสูบบุหรี่อะสูบสูบมาไปช้าอื่นได้ไหม
ค่าแอคแกยี่ห้า
ยี่ห้า
ให้ให้ใช้คิวแมนแล้ว
ลุง
มันแอคมันแอคยังไงอะท่าเนี้ย
ไปประเทศกูเป็นท่าแอคอะ
จบครับก่อนนะครับ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึง